ได้แล้วมาแล้วจ้า
โอเคตอนนี้ตอนนี้เราอยู่กับเกม เกมเกมหนึ่งนะแล้วเราก็จะเริ่มมันเลยเพราะว่าเราจะเอาหมดง่าย คนแรกกับคนมุมมองคนที่สามไม่คนแรกคุณเราคนแรกมันง่ายกว่าเยอะเลยใช่ไหมเพื่อน ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมขอแนะนำตัวเลยครับคุณชื่อว่าไอชื่อมันอย่างว่าช้างโงชิงโงอ่านยังไงวะ
อันนี้ว่ะ
ทำไมทำไมมึงต้องมาชื่อแบบภาษาญี่ปุ่นด้วยวะ
อันนี้ไม่ใช่รหัสผมรหัสเพ้นแต่ว่า เพ้นให้ผมเล่นรหัสนี้
โอเคน่าเสียดายเลยเพราะว่า
อันนี้ว่ะ แต่ทำไมมือกู ไอ้นี่มันทำอะไรปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้คือทำไมมือกูถึงเป็นสีเหลือง
ไม่รู้
น่าน่าเป็นเพราะเออเป็นอย่างนี้แล้วมั้ง
สลับกันนะ
เอากูมัวแต่พูดกูตายเลย
ส่วนผมก็คือเล่นแบบสบายมาก
ผมไม่ได้เล่นนาน
แล้วความที่ผมไม่ค่อยเก่ง
นานโคแล้ว
obby แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรเก่ง obby ขึ้นมา
มึงเป็นพี่ชาโม่ไง พี่ชาโม่เก่งอับบี้ ไม่แน่ใจว่าอ่านเรียกชื่อผิดก็ได้เพราะว่าคุณลืมชื่อแล้ว
ชาโม่ถูกแล้ว
ชาโม่ชาโม่ใช่ไหม ทำไมมันเริ่มง่ายจังวะ นะ ก็การบัญแจใช่ไหม เอ้ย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  มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย เอาจริงกูใช้แค่หมัดก็พอแล้วนะ
ไม่เอาไม่ฟันตำรวจแล้วโอ้ยเทียบกันได้ด้วยว่ะ
กูอยาก จริงเหรอ จริงเหรอวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาฟันกู
อ่ะอันนี้มึงเหรอ
ไอ้คนที่กูจะตายห่าคนละ
ไม่ใช่กู มันอยู่ไหน
ตำรวจ
โอ้ตำรวจตำรวจตำรวจ ไอ
เฮ้ยอย่าฟันกูดิ
ไอตบเหม็น
อีเบคอน มึงฟันเบคอนนี่กูได้ปะ อีเบเหี้ยเนี่ย
ไอเบ ไอเบคอ
ฉันไม่เชื่ออยู่
เบคอเบคอเบคอ
โอ้จะกดได้อยู่แล้ว
โอ้ย
เบคอนเนี่ยแหละ
หมัดเบคอนตัวอาเฉ
กดแล้วนะเว้ย
กดแล้วกูกดแล้วกูกดแล้ว
กูต้องซื้ออย่างเดียวคราวนี้
ไอ้ตำรวจตดเหม็นเดี๋ยวมึงตามกูมาถ้ามึงตามกูกูขอกูขอให้มึงเป็นเกย์ ไอ้นี่ก็ตีกูแล้วนั่นแหละ มึงจะตีกูทำไมใครตีกู
ออมไปยัง
มึงใช่ไหม
โอ้พี่จะโดดลงมาไหม
เอ้ามีคนโทรมา โอเคตอนนี้เราก็กลับมาแล้ว มีคนโทรมาไม่รู้ คือให้กำลังใจเพื่อนโอเคไปเลย ก่อนที่กูจะเผลอเอามันแจตีตีเพื่อนอีกรอบ เอ้ยไอ้นั่นมันตังนี่ เออไอ้จริงเราจะไม่หยิบนะแต่ว่าเราต้องหยิบเพราะว่า เราอยากหยิบ <laughs> เพราะเราอยากซื้ออันเนี้ยมากกว่ามึงดูดิ
เออเชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะทุกคนอันเนี้ย กูอยากซื้อเนี่ยทุกคนเนี่ยกูอยากซื้อนี้มากเลยไอ้บาซูก้าเนี่ยแปดพันบาท ผมมีตังแค่เจ็ดสิบสามบาทดีไง บรอ
โอ้ยเชี่ยกูจะ คุณตก
โอเคตอนนี้เรา อันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ที่เราใช้ใช่ไหมโอเคไหมเว้ย
คนผมมีข่าวร้าย
อะไร
ดูเครื่องผมดิ
ทำไมวะ มึงกลัว
เออ ไม่เครื่องมันไปยากที่หายเลย
โอ้ใครขี้โอ้ยมีตังค์เลย มีตังค์อยู่หนึ่งบาท
ในการเล่น iPad คือมันจะเล่นยากสุดครับ
มาฮู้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  เย่
ถึงมันนะ
บรอ
กูขอลองฆ่าตัวตายเดี๋ยวว่ากูจะไปอยู่ที่ไหน
เย่
เฮ้ย ไอ้เชี่ยกูตกบั๊กว่ะ
ตกบัก
อะไร แม่งอยู่ใต้โลกล่างเว้ย
มัน มันตกโลก <laughs> ทุกคนมัน
แป๊บนึง มันมาละ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวกูจะรอตรงเอ่อไอตรงเอ่อ
ขอเก็บเหรียญแป๊บ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะรอมึงตรงเอ่อไอโครงกระดูกเวนี่นะ เด็ด
เวลาผมเก็บเหรียญ
ก่อนนะเอ้ยมึงกูโดนโครงกระดูกงับช่วยด้วย ก่อนนะ เอ้ยกูได้เหรียญเว้ยเอ้ยมึงเขาอัปเดตแบบใหม่ๆนี่หว่าดูดิ
ไหน
ซื้อ เขาอัปเดตใหม่ เอ้ยมึงจำได้นะว่าตอนว่าไอเกมเนี่ยกูไม่ผ่านสักทีเพราะอะไรไหม เพราะว่าไอมีมีไอตำรวจเอ่อครอบถังอยู่ก็คือไอไอตำรวจตรงนั้นแหละแต่ว่าจำจำไม่ได้แล้วโอ้ยชื่อว่าอะไรแต่ว่า แต่ว่ามันเอ่อตดเหม็น เราเลยเราเลยเรียกว่าตำรวจตดเหม็น บางทีเราอาจจะเรียกว่าตำรวจตูดตูดเหม็นก็ได้เพราะว่าแม่งตดเหม็นทุกทีด้วย
โอ้ยเชี่ยจะผ่านอยู่แล้ว
มาเลยกูเล่น
เหมือนพี่ชาโม่อะ
ดูเลยใช่ไหมกูเล่นรอบเดียวผ่านเลย
ผ่านแล้ว
มามามาแล้วมาแล้ว
ไปด้าน
อันนี้มันง่ายมากเลยนะเว้ย
เฮ้ยมันผ่ามันอัปเดตปะ
ใช่มันอัปเดตแต่เราไม่ได้เล่นเอ้ยมึง จำได้นะว่าตอนนั้นมันมีเขาอัปเดต
เดี๋ยวกระโดด
เอามามากู มึงกูดูเลยริมกูเลย
โอ้ชิ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โอเคมาละ
<laughs> ตายละ
<laughs> วิ่งไม่ไป
ชิบหายชิบหายชิบหาย
มันมีเหรียญอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ได้ได้แล้ว
มันมีเหรียญอยู่ตรงนู้นแต่เราไม่เก็บเพราะว่าเราไม่โลภมาก เราไม่โลภมาก เราเลยไม่เก็บใช่ไหมเพื่อน
โหว่าแล้ว
มึงระวังนะเว้ย ตอนนี้กูอยู่กับเอ่อไอ้ตำรวจเอ่อตัวตัวเมนเว้ยเนี่ย
มาแล้ว
ทำไมทำไมเป็นสีเทาวะ ต้องใส่เกมบั๊กมั้ง หรือว่ามันอัปเดต
มันไกลคือเว้ย
นะอัปเดตมัน มันไม่เข้าถังเลยเว้ย มายังมายัง เก็บเหรียญก่อน
เหรียญสามารถซื้ออะไรได้บ้างวะ
มันก็สามารถซื้ออันนี้ได้อะเป็นไงมันซื้อมันสามารถซื้ออันนี้ได้ แปดพันบาทแต่เรามีแค่หนึ่งหนึ่งพันบาทระวังนะเว้ย ไอ้ตำรวจตดเหม็นเว้ยเนี่ย
เวลาต้องกระโดดคุยประวัติเนี่ย
เพมึงมึงผ่านก่อนเลยก็ได้
กูพัง
บอกว่ากูตกใจ มาอัปเดตเชื่อเสื้อใหม่ด้วย
ไปไม่ทันผมหรอก ไอ้นั่นอยู่ด้านบนอีกคนนึงอยู่ด้านล่าง
ไอ้ตำรวจตูดเหม็น
เดี๋ยวผมจะไปรอคุณด้านบน
ได้เพื่อน ทางออกมาอยู่ไหนเนี่ยกูลืมแล้วตรงนี้มั้ง เย่ ผ่านสักที
มารอด้านบนเลยเหรอ
จบโอ้ว่ะว่าแต่ว่าแต่กูกลับมาเล่นคราวนี้มันง่ายกว่าที่คิดเลยว่าไหม
ผมเพิ่งรู้ว่าด้านล่างอ่ะมันเป็น
ไร
เออว่ะ
โอ้ไม่มีเรียนรายเรียนที่กูที่กูต้องเก็บกูเกือบแล้ว
ไอ้ เหี้ย
เอาเอากูลงกูลงกูโตกูโต
ไหวป่ะเพื่อนกูไหว
กูกลัวตำรวจตัวแมนมันตกใส่หน้ากูแหละ
เนี่ยกูผ่านแล้วแต่ว่ากูแบบ
กูกลัวไอ้ตำรวจตัวแมนมันตกใส่หน้ากู
มึงได้ยัง
ยังไม่ได้เลย ไอ้ยี่สิบบัว
ผมไม่กล้าไปรอคุณเท่าไหร่
มาแล้ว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 
มันมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมากูกูตรงนี้มันตาบอดงี้
โอเค
นึงนะนึงนะกูขอขอคันโยกแป๊บนึงมาไปเลย ไปละ
ผมให้เพื่อนลอย ก็ลอยแล้วมึง
มึงไม่ลอยแล้วอ่ะมึงอยู่ด้านล่าง <laughs> โอเคตอนนี้เราอยู่ไอไอแจกความเร็ว เราเรียกว่า
ไม่ก็เหรอเพื่อน
ใช่แล้วต้องกลับมาเอ่อตามอีกรอบ
อ้าว
มา กูกู speed แหละกู speed กูคือ IShowSpeed IShowSpeed
แต่นี้จะบอกว่าผมเล่นไม่ค่อยผ่านอ่ะ อันไงพูดไม่ทันขาดคำ
อันนี้กูก็
ต้อง
ติดอยู่ด่านนี้เหมือนกัน ที่กูตายครั้งนี้กูจับมือเพื่อนโอเคมาตาย
แล้วกูต้องตายก่อน
จับมือกันหน่อยเพื่อนจับมือกันหน่อย โอเคเอ้ยมามาเราจะจับมือ มา
ทำไมมึงไม่ทำให้เห็นหน้าด้วยวะก็ไม่ดี
ถ้าเราเห็นถ้าเราถ้าเห็นหน้ามัน มันอาจจะเออไม่ไม่ค่อยดีเพราะว่า กูขี้เกียจ
หน้าโคตรเหี้ยเลยถูกไหมอ้า
กูขี้เกียจเปิดมา
โอเคเพื่อน
เราจะไม่เปิดหน้าเพราะว่า เราขี้เกียจเปิดหน้าได้อันหนึ่ง
ถ้าไลฟ์บ้านช่องบ้านมาเที่ยวนี่ได้ทุกที่ถึงประมาณกี่ไลค์วะ
มันเกะกะ
ไม่ไม่ใช่ดิ
หนึ่งล้าน
หนึ่งร้อย subscribe เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขาเรียกว่าให้เพื่อนผมเปิดหน้า
จะถึงเปล่าเหอะ เอาจริงกูเปิดหน้าตั้งแต่คลิปแรกที่กูทำแล้ว
ไม่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมเปิดหน้าในลุคใหม่อีกอย่างผมจะมีเซอร์ไพรส์
แค่ เซอร์ไพรส์อะไรนักหนากูตาย โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมผ่านเลยดีกว่า
อ่าอยู่แหละ
โอเคตอนนี้
เพื่อนผมผ่านแล้วมึงลองย้อนกลับมาหากูดิ
ตอนนี้ผมผ่านแล้ว ตอนนี้ผมผมผ่านแล้วกูย้อนกลับไปไม่ได้เพราะตอนนี้ความเร็วมันลดแล้วและอย่างหนึ่งเราเรามา ทุบกำแพง
ไม่เป็นไรรอเพื่อน รอกูได้ไหม
ได้ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เพื่อนผมมาเลยด้วยกัน
ให้กระโดด
โอเคตอนนี้ผมผมผมเล่นให้เพื่อนเสร็จแล้วนะครับผมแล้วแล้วมึงจะตีกูทำไม
อ่า sorry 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 กูลืม
เนี่ย เออเว้ยเนี่ย
มันก็ควรจะตีไง เฮ้ย กูรอเพื่อนตรงบันได
มา
นั่งนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้ที่รู้คือแล้วเราเอาบนไดแล้วนี่อะไร ไม่รู้แต่ที่รู้คือเราเอาแล้วเอา บนไดตรงนี้
กดเลิกเลยเพื่อน มึงรออะไรของมึงอ่ะโคตรล่องหนเลยอ่ะ
กลัวบนได ใส่เครื่องมึงบักมั้ง
ไม่ซึ่งทุกคนอ่ะไม่ได้บังเว้ยแต่มองไม่เห็น
อ๋อไม่ ไม่ได้บักแต่แค่จะไม่เห็นใช่ไหม
เออ
ตัดนานในรอยคลิปนี้
ไม่ค่อยนานมั้ง
ไปก่อนนะกูขอวางก่อนเพราะกูจะเก็บเหรียญ
เพราะว่าเราก็เล่นออบบี้เก่งพอกัน
มั้งนะเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ออบบี้มานานแล้วอย่างหนึ่งเราไม่ใช่วิชาโมแล้วมึงปีอากาศเหรอ
เฮ้ยมึงก็ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวกูขึ้นไป
ไม่เห็นกูยืนอยู่ตรงตอเปล่าวะ
เห็นแล้วเอา ออกมาแล้ว เราวันวันไหนไปดูได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอ
ฮะ
ได้หรอ
ไม่รู้ไม่ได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 ้
ครับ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 
โอ้เกือบแล้ว อ๋อแซงหมดเลย
ได้
แม่งมาหลอกลวง
ผมช่องทางอากาศอีกแล้วทุกคน เราจะต้องชิดริมไว้
แล้วเมื่อไหร่กูจะครบกูจะเก็บครบให้แปดแปดพัน
ทำไว้เพื่อนโอ้ย
มันมีเงินมาล่อเว้ย
พัดลมพวกนี้มันจะพาเราไปตรงอะไรสักอย่าง
กระโดดมันจะง่ายกว่า แต่
เอ้ย ผมจะต้องไปให้นู่นให้ได้เลย ผมผ่านแล้วคุณไปไหน
ผมผ่านแล้ว
เราจะมารอเพื่อนด้านบนเดี๋ยว ไปกัน
คลิปนี้น่าจะรอนานมากแน่นอนเลยเพราะว่าสิบเอ็ดนาที ทำนานแน่ ผมรอคุณอยู่ตรงนี้นะ
มันรู้สึกแปลกไม่รู้อ้า
อ่ะคุณไปรอแล้วคุณเลยคุณคุณจะรอ จะยังคุณ
เด็ก เฮิบ
มา
เฮิบ
เฮิบโอ้โอ้เกือบลง
กระจึบจึบ
อ่ะเจ็บอ่ะจับจับเอ้ยก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คำพูดเมื่อกี้มันคุ้นๆปะ
เออคุณคุณอะเหมือนจุ้มหมิงมีอะไร
อะจึบจึบ
เดี๋ยวคลิปนี้กูโดนลิขสิทธิ์ไปเนี่ย ผมหมายว่าโคตรโคตร
พี่จุ้มขอหน่อยได้ไหมพี่จุ้ม
จุ้มอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
อ้า
จุ้มเหม่งมีอะไร
โอเคไม่เป็นไร
จุ้มเหม่งมันพูดไม่ได้นะทุกคน
เดี๋ยว
เออทำไมจุ้มเหม่งถึงพูดไม่ได้แต่ทำไมมัน
จุ้มเหม่งมีอะไรเดี๋ยวผมไม่ใช่แหละมีอะไร ผมมีอะไร
เดี๋ยว
มึง
มาแล้ว มึง
ว่ามึงต้องแบนคำหยาบเยอะแน่เลยว่ะ ใช่ปะ
แต่ไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเราขี้เกียจแบน
เดี๋ยว
ข่วย
เบื่อ
แต่คำนี้ต้องต้องเซ็นเซอร์
คำว่าเบื่อเนี่ยนะ
ใช่ กูเคยรอลงคลิปมาสามสิบสามนาทีแล้ว แต่ว่ามันลงไม่ได้เพราะอะไรไม่รู้เพราะ กูขี้เกียจรอมั้ง หรือเพราะอะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือเมื่อไหร่มึงจะเข้ามาได้
ตอนแรกกูขึ้นไม่ได้แล้วแหละแต่ว่า
เร็ว
โอ้ย
เดี๋ยวกูกูจะไม่รอมันแล้วกูเลย
เอ๊ะ มันต้องเปิดวาล์วปะ
มึงนะกูขอไปเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวกูต้องเปิดวาล์วไปนึง เปิดวาล์วละ โอเคเดี๋ยวกูก็จะรอมึง
ความจริงกูขึ้นได้แหละแต่ว่ากูร่วงแค่นั้นแหละ
โอเคเลยมาแล้วมาแล้วเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงกูนี่แหละตรงกูมา
แมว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 
แมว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 
คนพวกที่แบบไอ้เหี้ย
โอ้ยตายกูตาย อ่าเราต้องเอ่อกระโดดไป
อ๋อเข้าใจละ เราต้องกระโดดข้าม
เร็วๆ
มึงตายอยู่นู่นเหรอวะ
กูไม่ตายกูอยู่ตรงนี้
แต่มึงร่วง
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายเลย
มึงร่วงเฉย
ใช่เราล่วงแต่เรายังไม่ตาย แต่ครั้งนี้กูจะไม่ตายเว้ยแต่ว่า กู
เอ้า
โอเคกูตายละ
กูต้องไปยังไงวะ
ไม่รู้แต่ที่รู้คือกูผ่านละผ่านตรงนู้นละ ไม่รู้แต่ที่รู้คือกูกูกูต้องตาย ไม่
ถ้าเรารักไก่จะได้ปะวะ
เฮ้ยกูต้องฆ่าตัวตาย
กูจะลองรักไก่นะเผื่อจะได้
รักไก่
เอาไม่ได้เลย เอาเฮ้ย
อืมมันจะได้ยังไง โอ้ยตาย เดี๋ยวตัดภาพ
ให้ตายเถอะ
เดี๋ยว
ใครใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์ทีว่าเดี๋ยวนะกูลืมเปิดเบาด้านล่างป่าวะ
speedrun มา
ตายละ
ทำไม
กูปิดวาล์ว
<laughs> ใช่พวกเราลืมปิดวาล์ว
เฮ้ยมึงรอกูได้ปะ
อ้อเหรอปิดวาล์วเสร็จแล้วเหรอ โอเคได้กูเดี๋ยวกูรอมึงโอ้
ปิดวาล์วเสร็จแล้ว มันก็มา
โอเคมาละมาละทุกคนมาละเอ้ยก่อนมีเหรียญที่เก็บเป็น
เหรียญไหนวะหาเหรียญแป๊บ
ทีนี้สามารถตีกันได้ใช่ไหม
ตีได้
ใช่ผมผมก็ไปตีเหมือนกันโอ
อ้า มันคือแรงพัดเราให้ไปนู่น
อ่า อ่า
เราต้อง speedrun อีกรอบ
speedrun แล้วนะเว้ย
ให้เข้าใจ อีกแล้วเหรอ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ไม่ผ่านสักทีเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดภาพไปเลย
ขอเร็วๆ ผ่านแล้วเหรอ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ผ่านแล้วแล้วผมก็ต้องเล่นให้เพื่อนเหมือนเดิมนะ ทำไมกูเล่นให้ให้เพื่อนรอบเดียวกูผ่านวะทั้งที่กูไม่ถนัดเออไอไอแพดอะ
ไม่แบบมัน
โอ้ว้าว
ออกจะง่ายก็
เอ้าอะไรวะ อ๋อคืออันนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องกระโดดกระโดด
ต้องโดดต้องโดดต้องโดดเอ้ยต้องโดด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 โดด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 ผ่านละ อยู่ไหนเพื่อน
กูอยู่ตรงกูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้
เก็บเหรียญแป๊บ ส่งมายัง
วันนี้อยู่ที่ไหนอ่ะอ๋อ
เฮ้ยมึงมา มึงมาก่อนกูแล้วเหรอวะ
พ่อครัว มึงพ่อครัวพ่อครัวมาเร็วๆ
อ๋อหมดพ่อครัว
หมดพ่อครัวมา
เอาไอ้เชี่ยนี่เอาแจ็คกี้แฉลงตีเชี่ยนั่นได้ปะ
แสดงรู้จักเปล่า
กูต้องไปเอาบาซูก้าใช่ปะ
เอาชูก้าวะ
โอ้โอ้
ใช้แฉลงตี
โอ้เจ็บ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 
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูต้องเอาแฉลงตีไม่ได้
กูเข้าห้องครัว
บาซูก้าอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
ก้าเอาบาซูก้า
ไม่ต้องเสียตังค์ละ บอสไฟบอสไฟ ทำไมไม่ง่ายจังเลย
ทำแล้ว
มันตายแล้วเลยมันมันง่ายกว่าที่คิดนะ
เดี๋ยวให้เอามานี่หน่อยดิ
อะไรอ่ะ
จะยิงใส่กันได้ป่าวะ
อ่ะอะไรวะ เออได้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 พอพอพอ
ได้ว่ะได้ว่ะ พอกันพอกัน
พอพอ
แต่เราต้องกุญแจอยู่ไหนวะกุญแจแป๊บ
ไม่รู้แต่ที่รู้คือ
อีนั่นตายตรงไหนวะช่วยกู
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอตามภาพไปเลยดีกว่า โอเคแล้ว
ไอโอมึงอย่าสบายอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ย
มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วถือบาซูก้าด้วย
ตัวได้
โอ้เอากูอยู่กูอยู่เอา เมื่อกี้เมื่อกี้เราปุ่มที่สิบมันปิด
คุณมีตังสามร้อย
กูกูมีตังค์อยู่สามร้อยแปดสิบห้า สามร้อยเก้าสิบแล้ว
สามร้อยเก้าสิบสี่บวก
เด็กกูมีสามร้อยเก้าสิบสามแล้ว
สามร้อยเก้าสิบสี่
มา
มึงได้ซื้อเลยเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อนว่ามันมีอะไรให้ซื้อป่ะ ไม่มีอะไรเลยดีกว่า
อ๋อกูเข้าใจละมันจะมีเลเซอร์ด้านบนระวังนะ
โอ้ใช่แต่แล้วตอนนี้กูก็ตายละเห็นไอ้ตัวสีแดงๆอยู่ โหตังกูไม่พอสักอันเลย ไป
จะผ่านแล้วนิดเดียวนิดเดียวผ่านแล้ว เออ ผ่านแล้วนะเพื่อน
ใช่กูยังไม่ผ่าน
ให้กูเล่นให้เปล่าคนง่าย
ไม่เป็นไร มันง่ายเว้ย
งั้นขอเก็บเหรียญรอได้ปะ
มันง่ายมันง่ายมันง่าย
ขอเก็บเหรียญรอในด่านถัดไปแป๊บนึงนะ
ได้
กูยังไม่ไปหรอกโอ้เก็บเหรียญ อยู่
ไอเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
กูตรงนี้แล้ว มันโคตรง่ายเลย
ไปเล่นบนคืออะไรกูขอไปขึ้นไปดูได้ปะ
ได้
โอ้เหรียญ อ๋อมีบันไดด้วย
โอเคตอนนี้ก็ตอนเราได้กลับมาแล้ว
เข้าใจละไม่ต้องบันได
นี่ก็น่าจะเป็นคลิปที่อัดนานที่สุดใน ในในช่องเหมือนกันมั้ง นี่คืออะไรอะแค่ต่ออะ
เออให้ต่อไปไหนก็ได้
เอา <laughs> โอเคเราตอบไม่ได้เราเอาฟาดเพื่อน
ก็สามารถเอานี้กลับมาได้นะคุณบอก
ใช่แต่ที่รู้ไม่รู้แต่ที่รู้คือคุณทำไงดิอ๋ออย่างนี้นี่เอง
เนี่ยมึงกูถือกลับมาแล้วอ่ะดูดิ
ว้าวมันช่างดีที่จริงเลยนะ
มาดิ วางไว้ให้ละ
ไม่เป็นไร <laughs> กูเอาไม่ได้เว้ย ไป
เอา
เดี๋ยวกันนะเตรียมเหรียญก่อน
เก็บมาสุก้า เล่นก็เข้า
ไปแล้วเนี่ย
อันนี้เหลือค่ะ
ได้ไหม มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว
โอเค เสร็จแล้ว
เล่นมาโคตรเยอะเลย
พวกเราผ่านแล้วมา
เฮ้ยเก็บเหรียญก่อนดิ
เก็บเหรียญแล้วเหรอ กูเก็บเหรียญเสร็จแล้วแล้วไป ฟังนะไปไปเลย
กูขอเก็บเหรียญแป๊บ
เราขี่รถละ
มึงขึ้นรถไม่รอกูเลยวะ
เอา เอาเอ้ยกูหมุน
แล้วขึ้นไงอ่ะ เปิดประตูไงวะทำไมล่ะ
เอารถหมุนรถกูหมุน
ไอ้เหี้ยชนประตูวางเลยกู เออ รถกูหมุน เดินได้ปะ
เดินได้รถกูหมุนเหมือนกันตอนนี้กูจะอ้วกแตกแล้ว
ปล่อยมันปะ เดินดีกว่าเรา
นี่ก็อย่างนั้นนี่ก็ผ่านแล้วนะ อย่างน้อยนี่ก็ผ่าน
มันก็ลงเดินไม่ได้เหรอ
อ่ะกูลงเรือดีกว่ามาโอ้โหกูเวียนหัว เอากูติดโอเคก็ผ่านแล้วนะบงก็ไปบ่ายเจอกันคลิปหน้า ในเมื่อเราเล่นเสร็จแล้วอันนี้คือเพื่อนเรา อันนี้คือคือเพื่อนเรายังเล่นเพื่อนบอกว่ายังเล่นไม่เสร็จนะผมก็แล้วก็
ความจริงมันยังไม่ผ่านของยูอะแต่ว่า
ใช่
เราเชื่อเลย
มึงมึงซูมขึ้นหน่อยซูมขึ้นหน่อยให้ให้ให้คนดูรู้ มันแปลว่าอะไรไม่รู้อะช่างแม่งมาเล่นต่อ นี่ก็คือเพื่อนเจ้าของช่องบ้านพาเที่ยว
โอ้เจ็บ
ของผม
บองดัด
ขอ
โอ้ my god อ๋อต่อต้องต่อนี่ขึ้น เข้าใจแล้ว
ชื่อฮาซินเฮลเลยเด้อ โหมึงหน้ามึงสะท้อนแสงอะ
เอาเฮ้ย
เอาเอาเอา เอา อันนี้ผิดมหันเลย ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าอันนี้ของจริงบ๊ายบาย
สวัสดี